ครับเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินที่งาน องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ตอนนี้มีจัดงานพวกของกินของใช้งานแฟร์ของจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้มาไกลหน่อย ตรงที่องค์พระปฐมเจดีย์เห็นไหมครับ นี่คือองค์ปฐมเจดีย์และก็ที่น่าสนใจตอนนี้เรามาเจอ เป็นครัวคุณต๋อยนะฮะเป็นโดมที่สำหรับเขาขายอาหารที่ไปออกรายการครัวคุณต๋อย ดูข้างในดูคึกคักมากนะฮะดูคนนี่แน่นเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปดูข้างในนะฮะว่า มีเมนูอาหารมีร้านอาหารดังๆที่ออกรายการของช่องสามแต่ก่อนครัวคุณต๋อย เรามาดูนะครับ ว่ามีร้านอะไรบ้างและมีอะไรที่น่าสนใจโอ้แต่คนแน่นครับไม่รู้ว่าจะจะเบียดเข้าไปยังไง เป็น โดมนี้เขาเรียกว่าโดมครัวคุณต๋อย เป็น ร้านที่มีชื่อที่เคยออกทีวีในรายการครัวคุณต๋อยเขามาจัดบูธออกรายการนี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็น คัดสรรของดีการันตีความอร่อย โอ้นี่เป็นลูกชิ้นยำ ทีเด็ดยำเห็นไหมฮะทีเด็ดยำโอ้โหดูนะฮะมือนี่เป็นประวิงเลยครับ นี่ครับลูกชิ้นปลาเยาวราช โอ้คนซื้อกันเยอะเลยนะครับ เป็น ทีเด็ดยำโอ้นี่เป็นหอยนางรมยำนะครับยำหอยนางรม เห็นไหมครับ น่าทานมาก ยำหอยนางรมแล้วก็มี กุ้ง มี ปลาซาบะ เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็ทำเป็นชุดๆอย่างนี้ไปเลยครับ ชุดชุดละร้อยนะครับชุดละร้อย เป็นยำทะเลโอ้ดูนะครับ ดูสีสันน่าทานมาก นี่ช่วงบ่ายสามนะครับถ้าเป็นช่วงเย็นนี้จะ เปิดร้านทุกร้านจะแน่นกว่านี้นะครับ คือตอนนี้เป็นช่วงที่บางเจ้าก็กำลังมาเปิด นี่มาดูนะครับมาดูตรงนี้อะไรนี่ ขนมเบื้อง นาฏฤดีอ๋อนี่ครับขนมเบื้องนาฏฤดีเห็นไหมครับ โอ้โหดู น่าอร่อยไหมครับ อืม นี่เป็นอาหารญี่ปุ่นมั้งเนี่ย โอ้ดูคนข้างในนี่จอแจเลยนะครับเสียงอาจจะดัง โอ้โหเดินแทบไม่ไหวแล้วครับเพราะว่า เอ่อดูคน คนแน่นมากโอ้นี่ครับเป็นเมนูของหวาน ทองหยิบทองหยอดนะ กล้วยบวชชี
ได้นะคะ
เห็นไหมครับ แล้วก็มีพวก มะม่วงนะฮะ โอ้นี่ฮะสังขยาพวก ข้าวเหนียวมูนมะม่วงนะครับ โอ้มีติดแบรนด์ออกมาอย่างดีเลยนะครับนี่เป็น โอ้มะม่วงนี้ น่าจะเป็นน้ำดอกไม้อย่างอย่างสุกงอมเลยสวยมากครับ อ๋อแล้วมีพวกกุ้ยช่ายนะครับนี่ นะฮะกุ้ยช่ายตลาดภู เห็นไหมครับ ชุดหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาทมั้ง โอ้โหฝั่งนู้นก็คนแน่น นี่ก็ขนมปังเห็นไหมฮะ โอ้แกงใจ แกงไตปลาคั่วกลิ้งนะครับ อันนี้ก็เจนิดเห็นไหมฮะเจนิดเป็นพวกแกงเขียวหวาน เห็นไหมครับแกงเขียวหวานมีเมนูแกงเขียวหวานไก่เขียวหวานพวก เนื้ออะไรมีหมดนะครับ
ไม่อร่อย
มาดูนะครับ ปูม้าแกะสด
ไม่มีสังขยาเยอะมันยังไม่มีหรอก
กล่องหนึ่งก็สองร้อยเก้าสิบบาทเห็นไหมครับนี่ครับ กล่องหนึ่งนี่จะสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ปูม้าสดโอ้ทำแต่งสีสันได้น่าทานมากครับ อันนี้ห้าร้อยกรัมสองร้อยเก้าสิบถ้าหนึ่งพันกรัมสี่ร้อยเก้าสิบ
เขียวหวานหลายอย่าง
โอ้เรา เดินไปแทบไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้มีครับ โอ้นี่แกะทำเป็นชุดๆเลยนะครับน่าน่าทานมาก นี่มาดูนี่ลูกชิ้นหมูแต้แท้จริงๆแม่เล็กรับประกันคุณภาพอ่าเห็นไหมครับ คือลูกชิ้นหมูนะครับแต่ว่าชุบพอชุบแป้งแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
หกสิบบาทพี่ เอากล่องหนึ่งเนาะ
ไม้ละ
จิ้มเลยไหมพี่หรือแยก
อ๋อนี่มันไม้ละอันนี้ชุดนี้ไส้กรอกนี่ห้าบาทแต่ถ้าเป็นลูกชิ้นนี่ไม้ละสามบาทเห็นไหมฮะ โอ้ราคาเบามากเลยนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ นี่ เนื้อสวรรค์เนื้อเค็ม โอ้นี่ฮะมาแม่เล็กแปดริ้ว นี่คือแม่เล็กแปดริ้ว โอ้โห น่าทานครับน่าทานโอ้โหมีแต่เมนูเด็ดๆทั้งนั้นดังๆทั้งนั้นนะครับ นี่ก็กะละแมสุราษฎร์ กะละแมสุราษฎร์ โอ้โหดูคนแน่นมากครับ นี่ นี่คือเมนูของทับทิมกรอบนะครับทับทิมกรอบหรือแม่ค้าก็จิ้มลิ้มดีเหลือเกิน อ้าวนี่คือ ลูกหยีครับลูกหยีนี่คือลูกหยีเห็นไหมลูกหยีจะมีหน้าตาอย่างนี้ ลูกหยีไร้เมล็ด อ่านี่คือ ขนม กะหรี่ปั๊บนะครับเห็นไหมเนี่ยกะหรี่ปั๊บถุงทอง โอ้โหมาดูกะหรี่ปั๊บเป็นอย่างนี้ครับ ทำกันใหม่ๆสดๆนี่ก็จะเป็นพวกบ้าจ่าง แล้วก็แกงเขียวหวานอ่าแล้วก็น้ำยาขนมจีนเห็นไหมฮะนี่เมนูบ้าจ่าง ขนมจีนน้ำยาเห็นไหมครับ อืม โอ้นี่ขาหมู เมนูแนะนำกากหมูผัดน้ำพริกไข่แดง
แวะได้สั่งได้เลยจ้าพี่จ๋าขาหมูกรอบเชฟดีจ้า
นี่ขาหมูกรอบ
ร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยห้าสิบบาทเลยจ้าพี่จ๋า
by เชฟเดย์เชฟเดย์ ขาหมูกรอบเชฟเดย์ โอ้นี่ขนมนี่กล่องละ แปดสิบบาทครับกล่องโอ้โหขนมดูหน้าตาทำสดๆกันเลยนะครับเนี่ยทำใส่ใบตองแบบ handmade ขึ้นมาเลย แล้วก็วางให้เห็น สดๆกันเลยครับทำกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ถั่วแปะแล้วก็ สาคูปากหม้อเห็นไหมฮะ เราทำกันให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับทำแล้วก็ขายกันแบบสดๆกันเลย โอ้โหดูนะครับ น่าทานมากเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยพอดีครับเพิ่งขนาดเพิ่งทานข้าวมายังน้ำลายสอเลย หมูยอ ดูหมูยอนะครับโอ้โห แล้วก็นี้มีเมนูของอาหารเหนือไส้อั่ว
ร้อยบาท
โอ้เห็นไหมครับ นี่ฮะนี่คืออ่าครัวคุณต๋อยนะครับที่เขามาออกบูธที่งานนครปฐมครับ เห็นไหมครับจีรพันธ์ไก่ ไก่ย่างที่มีชื่อทุกงานวัดต้องมีจีรพันธ์ต้องไป โรงนึ่งมาเองเกรดเอมันจืดครับปลาทูนึ่ง สี่ตัวร้อยสามสิบ โอ้โหนี่นะ ชุดหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซาเตียปลาทูสด ต้มเค็มหวานครับ โอ้โห
สา
โอ้นั่น
โทษนะคะ
บ้านปลาทูมหาชัยนะครับนี่คือบ้านปลาทูมหาชัย อ๋อนี่ก็ลูกชิ้นครับ ไม้ละสิบบาทนี่ลูกชิ้นอะไร ปุ๊ เรือสามรสอ่าปุ๊เรือสามรสเป็นเมนูของ ลูกชิ้นย่างนะลูกชิ้นปิ้ง เข็นแก้วมีไก่มีพริกไทยดำโอ้ ดูนะฮะดูผู้คนนะครับ เนืองแน่นเลยนะครับในโดมของครัวคุณต๋อยครับนี่คือโดมที่เขาจัด งานตรงที่ลานองค์ปฐมเจดีย์ของนครปฐมนะครับ โอ้โหนี่เราแทบจะ แหวกผู้คนไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่ปลาหมึก คน เยอะมากครับ นี่นะครับนี่เป็นผลไม้เป็นพวกผลไม้ดองเห็นไหมฮะนี่มะม่วงนะมะม่วงเป็นทลายเลยเป็นพวงๆเลย เดี๋ยวมี
ผลไม้แซ่บๆทุกอย่างนะครับ แม่ค้าก็แซ่บเหมือนกัน
ผลไม้แซ่บๆแม่ค้าก็แซ่บเห็นไหมครับ โอ้นี่สตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่แก้วหนึ่งแปดสิบบาท ลูกใหญ่มากครับสตรอเบอรี่ แล้วก็มีมะขามเทศนะฮะนี่คือมะขามเทศ นี่ครัวเจ๊ง้อครัวเจ๊ง้อที่มีชื่อ โอ้นี่ส้มโอ นี่เป็นอะไร ขนมผักกาดทอดโอ้ ครัวเจ๊ง้อมาเองเลยครับ ซาลาเปาครัวเจ๊ง้อเห็นไหมครับ โอ้ทำกันหอมกรุ่นเลยครับ อืม โอ้ดูผู้คนนะฮะในโดมนี้คนแน่นมากครับแล้วก็เป็นนี่ขนาดช่วงบ่ายสามโมงนะฮะถ้าเป็นช่วงเย็นๆนี่ผมว่าคนจะแน่นกว่านี้อีก นี่ นี่อะไรนายเกาะข้าวเกรียบเห็ดหอมอ๋อนี่ไง นายเกาะข้าวเกรียบเห็ดหอม แล้วก็นี่ กระเพาะปลาเยาวราชเห็นไหมฮะเขาจะมีแบรนด์ของเขาเองมาเลยนะครับ อืม สนใจบูธไหนก็แวะจอด แวะยืนซื้อยืนช็อปยืนชิมกันได้เลยนะครับ อืมคนแน่นคนแน่นครับ ดูผู้คนนะครับ กว่าเราจะแหวกคนได้ นี่คืออะไรเอ่ยนี่ ใจดี กรอบแก้วใจดีกรอบแก้วนะฮะก็จะมีรูปคุณต๋อยรูปอะไรขึ้นมาเป็น สัญลักษณ์ให้ได้รู้ว่าผ่านการออกรายการครัวคุณต๋อยมาทั้งนั้นนะครับมีรับประกัน ความอร่อยว่างั้นเถอะ นี่ นี่คืออะไรเอ่ยอ๋อหมูยอพวกนี้หมูยอครับ หมูยอเห็ดหอม นี่หมูยอเห็ดหอมเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีแหนมที่เห็ดหอมเคยเห็นไปขายตามตลาดนัดนะครับ โอ้ โหดู ดูน่าทานแล้วก็นี่ครับโรตีสายไหมอยุธยาที่เพิ่งมาเพิ่งมาตั้งร้านได้ไม่นานนะเนี่ย เพิ่งเอาของขึ้นเอง และก็นี่ครับ ใบเฟิร์นแคบหมู แคบหมูกระจกโอ้
ชิมก่อนได้นะจ๊ะ
โหนี่ครับ กรอบเลยครับ มีให้ชิมด้วยนะครับ อืม มีน้ำพริกแล้วก็มี หน่อไม้ต้มนะครับ นี่แล้วก็มีพวกอาหารกล่องนะครับพวกผัดกะเพราผัดอะไรเครื่องในมีหมดครับ ไก่เจียวยี่สิบห้าบาทไก่กระเทียมยี่สิบ โอ้ และนี่ครับนี่